สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันนะครับ กับหลักการ 12 ข้อที่ Warren Buffett ใช้เลือกหุ้น หรือเลือกธุรกิจที่ยอดเยี่ยม
สวัสดีค่ะ
จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาแบ่งเป็น 4 กลุ่มใหญ่ ๆ เลยใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องธุรกิจ การบริหาร การเงิน และก็มูลค่า
ใช่ค่ะ คือมันเหมือนเป็นกรอบความคิดที่เป็นระบบมาก ๆ เลยนะคะสำหรับใช้ประเมินธุรกิจแบบลึก ๆ เลย ไม่ใช่แค่มองผ่าน
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญมาคุยกันให้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ
ๆ ได้เลยค่ะ
งั้นเริ่มที่กลุ่มแรกเลยไหมครับ หลักการด้านธุรกิจข้อแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ ธุรกิจต้องเข้าใจง่าย
อือหือ understandable
ใช่ครับบัฟเฟตจะลงทุนในสิ่งที่เขาเข้าใจ แบบว่ารู้ว่ามันทำเงินยังไงจริง ๆ อย่างโค้กหรือ See's Candies
ไม่ใช่ธุรกิจที่ซับซ้อนมาก ๆ เทคโนโลยีจ๋าๆ อะไรแบบนั้น
ครับ แล้วก็อีกข้อที่สำคัญมาก ๆ คือ ธุรกิจต้องมีแนวโน้มระยะยาวที่ดี หรือที่เขาชอบพูดกันว่าต้องมีคูเมืองทางเศรษฐกิจ
คำนี้เลยค่ะ คูเมืองทางเศรษฐกิจหรือ Economic Moat อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ครับ มันคืออะไรครับขยายความนิดหนึ่ง
มันคือความได้เปรียบของธุรกิจค่ะ ที่มันยั่งยืนมาก ๆ จนคู่แข่งเนี่ยเข้ามาโจมตีได้ยากหรือเข้ามาแข่งได้ลำบาก
อ๋อ เหมือนมีประการป้องกัน
ใช่ค่ะ เช่นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก ๆ อย่างโค้กที่คนรักคนติด หรืออาจจะเป็นความได้เปรียบเรื่องต้นทุน หรือมีสิทธิบัตรผูกขาดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ซึ่งสิ่งนี้มันจะช่วยปกป้องธุรกิจไปยาวๆเลย
ถูกต้องค่ะทำให้มันยังเติบโตได้เรื่อย ๆ อย่างมั่นคง
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องคูเมือง แล้วหมวดต่อไปเรื่องการบริหารล่ะครับบัฟเฟตมองหาอะไรในตัวผู้บริหาร
หลักๆ เลยนะคะ ข้อแรกคือผู้บริหารต้องมีเหตุผล หรือ rational
มีเหตุผลหมายถึง
ก็คือเวลาตัดสินใจเรื่องใช้เงินของบริษัทนะคะ ต้องสมเหตุสมผล ไม่ใช่แบบใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือไปลงทุนอะไรแปลก ๆ ที่ดูแล้วไม่น่าจะคุ้มค่านะคะ
ครับผม
แล้วก็อีกข้อที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ต้องซื่อสัตย์กับผู้ถือหุ้นค่ะ ต้อง candid
ต้องเปิดเผยตรงไปตรงมาว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ กล้าบอกความจริงทั้งเรื่องดีๆ หรือแม้แต่เรื่องที่มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องบอก
ไม่บิดบัง
และมีอีกประเด็นนะคะ ที่ดิฉันว่ามันเฉียบมาก คือผู้บริหารต้องกล้าต้านทานกระแสสังคม หรือสิ่งที่คนอื่นในวงการเขาทำตามๆกัน
Resist the institutional imperative.
ใช่ค่ะ คือต้องมีความคิดเป็นของตัวเอง กล้าตัดสินใจเพื่อประโยชน์ระยะยาวของผู้ถือหุ้นจริง ๆ ถึงแม้ว่าตอนนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องฮิต หรือใครๆเขาก็ทำกัน
หัวนี้น่าคิดมากครับ การไม่ไหลตามน้ำแต่ยึดหลักการจริง ๆ
ใช่ค่ะ บัฟเฟตให้ความสำคัญกับตรงนี้มาก
เข้าใจเลยครับ ทีนี้ขยับมาดูเรื่องตัวเลขกันบ้าง หลักการด้านการเงิน
ค่ะ เรื่องเงินเงินทองทองบัฟเฟตจะเน้นดูตัวที่เรียกว่าผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ ROE
Return on equity
ใช่ค่ะ เขาจะให้ความสำคัญกับตัวนี้มากกว่าแค่กำไรต่อหุ้นหรือ EPS เฉยๆ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่า ROE เนี่ยมันบอกเราได้ชัดกว่าค่ะว่า เงินทุนของผู้ถือหุ้นทุกๆ บาทที่ใส่ลงไปในบริษัทเนี่ย มันสามารถสร้างกำไรกลับมาได้เท่าไหร่ คือมันวัดประสิทธิภาพการใช้เงินทุนได้ดีกว่า
อ๋อ มันสะท้อนว่าผู้บริหารเก่งแค่ไหนในการเอาเงินผู้ถือหุ้นไปต่อยอด
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ควบคู่ไปกับการมองหาบริษัทที่มีอัตรากำไรสูง ๆ ด้วยนะคะ High Profit Margins
ครับผม แล้วเหมือนจะมีตัวชี้วัดเฉพาะที่บัฟเฟตต์ใช้ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ นี่ก็น่าสนใจมาก เขาเรียกว่ากำไรของเจ้าของหรือ Owner Earnings
กำไรของเจ้าของ ชื่อแปลกดีครับ
ค่ะ มันจะไม่เหมือนกำไรสุทธิที่เราเห็นในงบการเงินทั่วไปซะทีเดียว
ต่างกันยังไงครับ
คือวิธีคิดคร่าวๆนะคะ เขาจะเริ่มจากกำไรสุทธิก่อน แล้วบวกค่าเสื่อมราคากลับเข้าไป
ครับ
จากนั้นค่อยหักลบด้วยรายจ่ายลงทุนหรือ KX ที่จำเป็นจริง ๆ เพื่อให้ธุรกิจมันยังคงสภาพเดิมหรือดำเนินต่อไปได้ ไม่ใช่รายจ่ายลงทุนเพื่อการเติบโตนะคะ
อ๋อ เหมือนพยายามจะดูว่าจริง ๆ แล้วมันมีเงินสดเหลือให้เจ้าของจริง ๆ เท่าไหร่หลังจากดูแลธุรกิจแล้ว
ใช่เลยค่ะ มันคือกระแสเงินสดจริง ๆ ที่เจ้าของสามารถควักออกมาใช้ได้ โดยไม่กระทบการดำเนินงานปกติของธุรกิจ ซึ่งมันให้ภาพที่ชัดเจนกว่ากำไรสุทธิตามบัญชีมาก ๆ เลยค่ะ
เคลียร์เลยครับ เห็นภาพเลย สุดท้ายแล้วครับ กลุ่มที่ 4 หลักการด้านมูลค่า
ค่ะ ต่อให้ธุรกิจดีแค่ไหน การบริหารยอดเยี่ยม การเงินแข็งแรง แต่ถ้าซื้อแพงไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
หลักการข้อแรกเลยคือ ต้องประเมินมูลค่าที่แท้จริง หรือ intrinsic value ของธุรกิจให้ได้ก่อน
มูลค่าที่แท้จริงนี่คือ
มันคือมูลค่าที่ควรจะเป็นของธุรกิจนั้นๆ จริง ๆ ค่ะ โดยที่เราพยายามจะไม่สนใจราคาที่มันซื้อขายกันในตลาดหุ้น ซึ่งมันอาจจะผันผวนไปมาได้ตลอด
ซึ่งการประเมินนี้ก็คงต้องอาศัยความเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้งเลย
ถูกต้องค่ะ ต้องเข้าใจว่าอนาคตธุรกิจน่าจะสร้างกระแสเงินสดได้เท่าไหร่ แล้วคิดลดกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบัน อะไรทำนองนั้นค่ะ
ครับ และพอมั่นใจว่าประเมินมูลค่าที่แท้จริงได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
หัวใจสำคัญที่สุดเลยค่ะ คือต้องซื้อในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงที่เราประเมินไว้มากๆ
ต่ำกว่ามาก
ใช่ค่ะ ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety
ๆ อ๋อ Margin of safety
ค่ะ สมมติเราคำนวณแล้วว่าหุ้นตัวเนี้ยมูลค่าจริง ๆ คือ100 บาท แต่เราเห็นราคาในตลาดมันแค่ 60 บาท เราก็อาจจะตัดสินใจซื้อ
ส่วนต่าง 40 บาทนั่นคือ margin of safety
ใช่ค่ะ ส่วนต่าง 40 บาทนั้นเปรียบเสมือนเบาะรองรับความเสี่ยง เผื่อว่าเราอาจจะประเมินอะไรผิดพลาดไปบ้าง หรือเผื่อมีเหตุการณ์ร้ายๆที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับธุรกิจ มันช่วยปกป้องเราได้
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด หลักการของบัฟเฟตต์ก็คือ การมองหาธุรกิจที่เข้าใจง่าย มีคูเมืองป้องกันแข็งแกร่ง
ค่ะ
บริหารโดยคนที่เก่งและซื่อสัตย์มากๆ
สำคัญมากค่ะ
การเงินก็ต้องดีเยี่ยม ดูจาก ROE แล้วก็กำไรของเจ้าของ
ใช่ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ต้องซื้อตอนที่ราคามันถูกมากๆ ต่ำกว่ามูลค่าจริง เพื่อให้มีส่วนเผื่อความปลอดภัยเยอะๆ
ถูกต้องทั้งหมดเลยค่ะ มันเป็นแนวทางที่เน้นความเข้าใจ ใช้เหตุผล และต้องอดทนรอคอยจังหวะที่เหมาะสมจริง
เป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งแต่ก็ตรงไปตรงมานะครับ
ๆ ค่ะ ทีนี้มีคำถามชวนคิดปิดท้ายนะคะ ว่านอกเหนือจากหลักการวิเคราะห์ทั้ง 12 ข้อที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย
ครับ
คิดว่าคุณสมบัติส่วนตัว หรืออาจจะเรียกว่า อุปนิสัยอะไรที่สำคัญที่สุดที่นักลงทุนต้องมี เพื่อจะนำหลักการลงทุนระยะยาวแบบนี้ไปใช้ให้ประสบความสำเร็จจริง ๆ ได้
อืม น่าสนใจครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ตลาดมันผันผวนหนักๆ ซึ่งมันทดสอบจิตใจเราแบบสุดๆ เลยค่ะ คุณสมบัติอะไรที่จะช่วยให้เรายึดมั่นในหลักการนี้ต่อไปได้